สวัสดีค่ะฟ์สไตล์ l e โอลิสต์วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์ไอซ์แลนด์เรามาดูกันว่ามีอะไรมั่ง ียังเราพีนน่น้องเอ้มีอยู่แค่นี้ละนกนุ่ปุ๊บปีกตายเอาหอดไก่หน่อยมาขังไว้เด็กหน่อยพิ่ง มัดสวนสัตว์มีอยู่แค่นี้แหละมีหมามีหมูมีแม่ Ertu að vinna hérna? Já. Oh. Á. Möttanlega hérna á. เด็ก,กสวนสัตว์เขาเขียวอุนบุร์ปรมอมโหมดสวนสัตว์เนสวนสัตว์ไอซ์แลนด์มีแค่หนูมีกระต่ายาโดนอะไรกัดน,นัเนน่ยไปดูปลาปะไปไปเบ่งปลาพี่น้องบ้านใน ปลาหมอสีเนี่ยปลาหมอสีนี่แค่นี้ละมันมียังโอ้ยเนาะนาย หันตะบองสีบีลินเอร์คอมเมนตพระพี่น้องพระูเบาสมน้อย

Saya pasang. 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 บนนรยรยรากาศตอนเย็นจ้าผ่าเล็กหน่อยอยางเหล็งมาหน่อยเถอะผู้เบาซ้ำหน่อย Oh! Nei, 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 <tjum> nei. Það fyrir okkur. Jú, það er kannski með okkur um <tjum> þetta. Það er í smá heimahána. Bíljinn. Henda, henda. Sér á mér að stoppa. Það er nátting að knakka þetta. Það er nátting að knakka. Sleppu. Það er í smá heimahána. Ég var dæti. เล็กน้อยจะไปบายน้ำนะเบิ่งสะน้ำได้คือหนองเอ้เป็นหนองน้ำนะจ้า ไปเลยๆพี่น้องยังไปส้มบรรยากาศผู้คอกผู้เขาไปบรรยากาศตีเวอ์เก็บผักเก็บหญ้าไปน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าเรามาดูเด็กๆเล่นน้ำกันน้ำเย็นเดี่น้องแตยว่ามันบเย็นเนี่ยบังสิขต Sầm manh hỏi lên nong, nằm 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 này ไยังยได้อ่าม่งก็หลายอานนี้เก,กินตัวพี่น้อนมาเก็บผักขี้เล็กไว้แล้วผักขี้เล็กฝรั่งอืมเออแม่งหลายอืมแม่งพี่น้อง เขาบอกว่าต้นอันนี้แกะออกมาดอกมันจะเหมือนบ็อกคารีนแมนีิลีพี่น้องอืมแมนีิลีเจ้าว่ากินได้ถ้าเจ้าบอกต้องเอาดอกจุ่มๆแบบนี้อือืเออเด็ดค่ะ